ชีวิตดีดีที่นี่ UK ค่ะ Good morning ค่ะเพื่อนๆ โอ้ดูน้ำอะไร เชียดกาแฟตอนเช้าแล้ววันนี้ก็มาดูค่ะเพื่อนๆค่ะว่าอากาศที่อังกฤษเขาเป็นเช่นไรคะฉ่ำอีกแล้วค่ะ เมื่อคืนนี้ตกเกือบทั้งคืนเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วช่วงเช้าก็มาเอาอีกกระหน่ำหนึ่งนะ เมื่อวานก็ประมาณแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ได้เบรกหายใจนะเพื่อนๆแบบว่า <laughs> ได้หายใจหายคอ วันนี้ดิฉันก็คงไม่ไปวิ่งค่ะ เพราะว่าแรมเนี่ยท้องฟ้าเห็นไหมคะ มันสลัวสลัวก็คงว่าประมาณว่าเดี๋ยวเขาก็คงจะมี <laughs> สลับร้อนสลับหนาวค่ะ วันนี้ ก็จะถูกจองจำเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรสนมเนาะเรียกว่าสนมเนาะวันนี้สนมก็จะอะไรนะ ต้องนั่งอยู่ในวังค่ะเพื่อนๆ ออกวังไม่ได้อีกแล้ววันนี้ <laughs> เพราะว่ามองดูแล้วคงจะเป็นไปได้ไม่ได้ คงจะเป็นไปได้ยาก <laughs> ว่าแล้วก็มาดื่มกาแฟแก้วแรกของเรา แต่ตอนเช้าอย่าลืมดื่มน้ำนะจ๊ะ ดื่มน้ำอุ่นเยอะๆเลยหนึ่งลิตรครึ่งลิตรดื่มได้ดื่มไปเลยจ้ะ มันช่วยล้างล้างสารพิษล้างอะไรได้หน่อยหนึ่งมันไม่ได้ออกหมดนะคะเพื่อนๆแต่ว่าคือมันช่วยได้นะช่วงเช้าเขาเขาเรียกว่าช่วง fasting ก็คือแบบว่า เพราะว่าเราไม่ได้กินอาหารมาเป็นเวลากี่ชั่วโมงล่ะตั้งแต่มื้อสุดท้ายที่เรากินเมื่อวานนะอันนี้สุขภาพมาบอกกัน แล้วผิวเราจะดีขึ้น ผิวเราจะสดใสนะคะ คือคือนโยบายนะ <laughs> นโยบายพูดเรื่องเป็นนโยบายเลยนะต่อไปนี้นะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นแบบว่าเหมือน big company เลยนะ นโยบายของเราก็คือว่า ดูแลร่างกายทั้งภายในและภายนอกค่ะเพื่อนๆต้องไปพร้อมๆกัน ถ้าเราดูแลร่างกายดีแต่จิตใจเราไม่ดี มันก็จะไปดึงกันมันดีไหมมันดีค่ะ เรายังมีกำลังที่แบบมีอะไรมาอ่ะสู้ๆคือสู้ไหว เพราะว่าอะไรกำลังเรามี แต่แรงจริง ๆ แล้วนะมันอยู่ข้างในคือกำลังใจกำลังข้างในนะคะเพื่อนๆที่เราที่เราแบบทำกันทุกวันนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่พลังที่เรามีนะ แต่ถ้าเรามีทั้งสองอย่างผสมกันเนี่ยเราบอกเลยเลยว่าชีวิตเราถูกเส้นทางที่จะนำพาให้อะไรก็จะดีดีที่ดาแบบว่าดาคิดนานอยู่เหมือนกันนะ ตอนแรกดาก็เออเปลี่ยนชื่อโน้นชื่อนี้ตอนแรกเอ้ยชีวิตดีดีเนี่ยคือมันใช่เลยอะนะดาอยากให้ทุกคนตื่นมาแล้วบอกให้ว่าชีวิตฉันดีดีอะไรอย่างเงี้ยดาตื่นมาตอนเช้าวันนี้มันเป็นวันดีดีอะไรอย่างเงี้ยจริง ๆนะคะเพื่อนๆถ้าใครติดตามดาอยู่นะคะดาอยาก อันนี้คือคือคือจุดมุ่งหมายที่ดาพูดเสมอว่าดาอยากเอาตรงเนี้ยมา มาแบบว่า เหมือนมันมันไม่ใช่ยกตัวเองหรืออะไรเพียงแต่ว่าเรารู้ว่าสิ่งนี้มันดี เราก็เลยอยากจะยัดเยียดโดยการทำวิดีโอทำคลิปทำโน้นทำนี้แล้วออกไปแบบ ใครที่ใช่เขาเห็นแล้วเขาจะดูเอาในจุดที่ที่ตรงนี้แล้วดึงเอาไปใช้น่ะ จะเป็นประโยชน์กับคุณค่ะ ประโยชน์ของคุณค่ะ นะคะ ดาก็ไปดึงจากคนอื่นมา ดาเห็นโน้นนี่ดาก็โอ้มันอันนั้นดีนี่หว่านะนะนั่นคือการเรียนรู้ของเราค่ะ ไปดึงส่วนที่ดีของเขามาสิ่งไม่ดีเราเห็นแล้วก็ไม่ตัดสินค่ะ ไม่ตัดสินแต่ เออ กูจะไม่ทำแบบนั้นนะ เพราะว่าถ้าทำแล้วมันเป็นแบบนี้แบบนี้เราเห็นใช่ไหมเนี่ยนี่คือสิ่งที่ที่เราเกิดมาเรียนรู้ชีวิตค่ะเพื่อนๆนะ พูดแล้วก็ไปมาเชียด นะ วันนี้นะเป็นวันที่ดีของทุกๆคนขอให้ทุกคนแบบว่านะ วันของทุกคนค่ะ วันนี้บอกเลยว่าวันนี้วันของกูวันของกูนะ ทุกวันมันเป็นวันของเราค่ะเพื่อนๆนะคะ อยู่ที่นะ อย่าไปให้คนอื่น อย่าไปให้คนอื่นมาก นี่ไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว อย่าเข้าใจผิดนะ อันนี้มันมีหลายๆแง่มุมนะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย